ข้อมูลตัวอักษรหนึ่งตัวมีค่าแปดบิตหรือหนึ่งไบต์ ถ้ามี สามสิบสี่ ตัวอักษรก็จะมีค่า สามสิบสี่ ไบต์ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บิต ซึ่ง สองยกกำลังแปด มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก รูปแบบต่อหนึ่งชุดข้อมูล ถ้ามี สองร้อยเจ็ดสิบสอง บิต ก็จะมีรูปแบบข้อมูลมากถึง หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง รูปแบบ
อะไรวะ
แล้วเธอรู้อะไรไหม ความเร็วของการส่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตขั้นต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลบิตต่อวินาที ถ้าเธอส่งข้อมูล สองร้อยเจ็ดสิบสอง บิต จะใช้เวลาเพียงแค่ สองจุดหนึ่งสองห้า วินาที
แล้วมันยังไงอะ
ไม่ถึงสามวินาทีอะ เธอก็ทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยนะ มันเร็วมากนะ สิ่งที่เธอคิดจะทำอะ เร็วจนเธออาจจะจับความเป็นปัจจุบันไม่ได้เลย กว่าเธอจะรู้สึกตัว สิ่งที่เธอทำมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วนะ โอมโอมขอมาม่าหน่อยดิ เธอดูนี่นะ ถ้าเกิดโอมเป็นคนส่งข้อมูล มาม่าคือข้อมูล และเธอคือผู้รับข้อมูล เธอไม่มีวันรู้เลยนะ ว่าสิ่งที่เธอส่งให้ไปอ่ะ มีอะไรถูกผสมลงไปบ้าง เธอดูนี่นะ โอมโอมบทที่หนึ่งว่าไงนะ
หมวดที่หนึ่ง มาตราที่เก้า ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลของคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นจะต้องระวางโทษไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม แล้วมันไม่ได้ส่งผลถึงแค่ตัวเธอนะ แต่มันอาจส่งผลถึงพ่อแม่ของเธอ พี่น้องของเธอ หรือสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านของเธอด้วยนะ
ถ้าเธอรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดี ทำไมเธอไม่บอกเราอ่ะ ทำไมไม่บอกเราให้เร็วกว่านี้ เราก็เป็นเพื่อนกันปะวะ ทำไมปล่อยให้เราโง่มาตั้งนานน่ะ ทำไม ทำไมวะ ทำไมไม่พูด ทำไมไม่พูดวะ
ก็เราเป็นห่วงเธออะ อ่ะ นี่ หยิบไปทางขวามือเธอไปสิ อีกใบหนึ่งเป็นอีแก่
ไอสัตว์ หลอกกู
เวลาแค่สามวินาที คงไม่มากพอที่จะส่งความรู้สึกไปถึงใครบางคน แต่เวลาเพียงแค่สามวินาที คงมากพอที่จะทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้